ท่านประธานการพูดแบบฉับพลันท่าน นายกสโมสรอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อนสมาชิกที่รักทุกท่านครับ ถ้าเรามีลูก ซึ่ง เป็นหัวใจหรือว่าเป็นกล่องดวงใจที่สำคัญของเราเป็นความรักความทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในลูกของเรานะครับ ถ้าเกิดเขาชอบอะไรสำหรับผมนะครับทัศนคติของผมก็คือว่าผมก็ต้องให้การสนับสนุนเขา นะครับเพราะการเรียนเก่งมันจะเป็นเรื่องที่ติดตัวเขาอยู่ละ การที่เรียนเก่งเนี่ยบางทีเขาชอบเรียนเขาเรียนเก่งก็เป็นพรสวรรค์หรือว่าเป็นเรื่องที่เขาเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าไปชอบดนตรีเราก็ไม่ห้ามนะครับ ก็ ลูกชายสองคนเผอิญเป็นเด็กที่แม่เขาดูแลดี ก็เลยเรียนเก่งทั้งคู่นะฮะก็อดจะภาคภูมิใจไม่ได้โดยเฉพาะคนโต เพิ่งได้รับ คัดเลือกจากจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นหนึ่งใน ของจังหวัดเชียงรายเข้าไปกำลังเข้าไปสู่รอบประกวดรอบสุดท้าย ระดับประเทศนะครับก็เป็นเรื่องของเด็กดีและเด็กเก่ง สองอย่างตอนนี้ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายไปประกวดระดับประเทศซึ่งจะคัดเอา30คน แล้วก็จะมีการจัดเข้าค่ายเด็กดีเด็กดีเด่น ตอนนี้ก็ พิชิตรางวัลมามากมาย ไปสอบ จะไปสมัครสอบที่ จุฬาภรณ์ แล้วผมบอกว่าถ้าสอบได้แล้วจะเรียนหรือเปล่านักเรียนทุนเขาบอกว่าพ่อไม่รู้อะไร การไปสอบไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้ทุกจะต้องไปเรียนนะอย่างน้อยเป็นลองสอบไปลองสนามดูโอ้คิดไกลกว่าเราอีกนะฮะก็เลยผมเป็นคนที่ตามใจลูกแล้วก็อะไรที่เป็นความสุขของลูก อะไรก็ตามถ้าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่เขาชอบผมเชื่อแน่นอนนะครับว่าเขามักจะทำได้อย่างดีเพราะเขามีความสุขในการทำผมเชื่อว่าผู้ปกครองทุกท่านก็คงจะคิดเหมือนกันนะครับก็คือการส่งเสริมลูกให้เป็นคนดีของสังคมแล้วก็เป็นคนเก่งเก่งและดีอนาคตที่สำคัญของประเทศชาติครับ